สูตรไอศครีม รสชาไทย ส่วนผสมและสิ่งที่ต้องเตรียม 1. น้ำเปล่า 3 ลิตร 2. น้ำเปล่า 1 ลิตร 3. น้ำตาลทราย 1 กิโลกรัม 4. แป้งมันสำปะหลัง 400 กรัม 5. กะทิสด ทั้งนี้ให้ซื้อกะทิจากที่ตลาด 3 กิโลกรัม และให้คั้นให้ได้ทั้งหัวและหางกะทิรวมกัน 3 กิโลกรัม 6. นมข้นหวาน 3 กระป๋อง 7. เกลือ ครึ่งช้อนชา 8. ชาไทย ตรามือ ใช้ที่เป็นกากใช้ชง 150 กรัม ต้มกับน้ำเปล่าให้ได้ปริมาณ 3/4 ลิตร
น้ำ3 ลิตรน้ำตาล1 โล ใส่หมดถุงเลย1 โล
น้ำ 3 ลิตรน้ำตาล 1 โล อันนี้จะทำ
อันนี้อะไรอ่ะ
สูตร
ชาไทยอันนี้ชาไทยชาไทยอันนี้ชาไทยก็คือใช้ชาที่จะต้องกรองกากอ่ะ150
ชาไทย
กรัม
ชาตัวนี้
ชาตัวไหนก็ได้แล้วแต่สะดวกเขียวแดงได้หมด
ก็ชาธรรมดานั่นแหละชาเขียวชานิ้วโป้
150 กรัมแล้วก็ ใส่น้ำ
ชานิ้วโป้มือ
อันนี้1 ลิตรใช่ไหมเศษ3/4
เศษ3/4 ลิตร
เดี๋ยวเอาจบจากนี้ อันนี้น้ำตาล1 โลนะต้มเลย
ละลายมันด้วยกันใช่ไหมน้ำ 3/4 ลิตร
อ่า ใช่ ต้มขึ้นมาให้ได้ต้มให้สุกให้ได้เนื้อชาที่อยู่ในน้ำแล้วอ่ะเศษ3/4 ลิตร
อันนี้คือถ้าเราจะอยากให้มันเข้มตามที่เราชอบก็เพิ่มได้ใช่ไหมชา
อ๋อได้ได้ อันนี้ก็
แล้วก็เอาหม้อเล็ก
ใส่น้ำ 1 ลิตร
ใส่น้ำ1 ลิตร
น้ำ1 ลิตร
แป้งมัน
แป้งมัน400 กรัม ค่ะแป้งมัน400 กรัม
ใส่แป้งมัน
ปริมาตรเดียวกัน
ปริมาตรเท่ากันกับ กะทิสด
แต่มันจะต่างกันคือมันจะเพิ่มนี่ขึ้นมาอีกนิดนึง
ใช่ เมื่อกี้ไลล่ามาไม่ทันกะทิสดใช้นมแค่2 กระป๋อง แต่พอเป็นชาไทยกับกาแฟเพิ่มนมอีก1 กระป๋องเพราะมันมีน้ำเพิ่ม
คนแป้งมันให้ละลายเหมือนเดิม แต่สูตรนี้ที่ใส่นมข้นเยอะกว่าเดิม ใส่นมข้นเป็น3 กระป๋อง
เดี๋ยวให้ดับเหรอ ต้องให้สุกต้องให้สุก ต้องให้สุก ได้ไหม
ไฟมันดับ
สำหรับคนมือซ้าย
ต้องรอให้เดือดน้ำเดือดก่อน
เดี๋ยวเปิดเอง เอามาจากบ้าน
น้ำเดือดแล้ว
เนี่ยมือซ้าย
น้ำเดือดแล้วก็เอา
อ้าวไลล่ามาดูเร็ว
แป้งมันใส่ แล้วก็คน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 
คนแบบ
ให้มันเข้ากัน
ไม่เปียกเลย คนแบบไม่เปียกเลยให้มันสุกเลย ปิดได้ค่ะ เดี๋ยวมันจะสุกอีกปิดยังปิดเลยค่ะปิดแล้วค่ะเดี๋ยวมันจะสุกเดี๋ยวคนไปเรื่อยๆยายมี
อ๋อนี่ปิดไฟเลย
ตรงนี้มา
ปิดไฟแล้วก็มาคนข้างนอก
คนไปเรื่อยๆ
ถึงจะเป็นสูตรอื่นที่ไม่ใช่กะทิก็ต้องใส่กะทิอยู่ดี
มันโล่งเลย
มันถึงต้องใส่นมข้นตั้ง3 กระป๋อง
นึกว่าไม่ต้องใส่กะทิ ย้อนความไม่ได้
ฮะ
ย้อนความไม่ได้
คนไปเหลือไม่ได้
ถ้าเป็นกะทิกล่องอะไรพวกนั้นเนี่ยมันจะต่างกันไหมหรือมันใช้ไม่ได้เลย
กะทิกล่องไม่น่าใช้อ่ะกลิ่นมันไม่ใช่มันไม่สด
ไม่ใช่ ใช่
มัน
ไม่ได้เลยมัน
ความ อร่อยมันไม่เหมือนกัน
ความอร่อยไม่ได้เลย
กะทิกล่องไม่ work ถ้าเราเป็นกะทิสดจากตลาดข้าวนั้น
ที่ต้องเอามาแช่เย็น มันเดือดก่อน
เสียดาย
มันก็ใส่กะทินะคะ
กะทิลงแล้ว อร่อยไหมยังไม่เข้าปากขออภัยนะคะ เดือดแล้วเหรอแม่
ยังค่ะได้แล้ว
กะทิ3 กิโล
3 กิโล
ตรงไหน
กะทิ3 กิโลอ่ะ
ได้เลยแหละหนูก็ไม่เห็นหรอกมันเดือดไม่ใช่
อ๋อใช่
ไม่ใช่ อันนี้ชาไทยนะ อันนี้ใส่เลยชาไทย
แล้วก็เอาชาไทยใส่
อย่าลืมนี่
ค่ะ ชาไทยที่ ชิมก่อนนะชิมก็ได้ชิมเลย
อาจารย์จะชิม
ชิมเลย
ข้าพเจ้าชิมได้เลย
เอาช้อนมาชิมเลย แล้วก็กะทินะ
อันนี้เสร็จแล้วก็เอาไปเข้าเครื่อง
เข้าเครื่องนี่อยู่เป็นกิโล
ต่อด้วย
ให้
แล้วเนี่ย
ชาไทย
ให้หลวงพี่ยาเขาเทเขา กระแทกเลย
ล้างไอ้แผ่นสีดำแล้วก็
กระแทก
ใส่เข้าไปที่เดิม
บนนะเรียบร้อยแล้ว
ก่อน
บนเรียบร้อยเปิดเครื่อง เอาชาไทยเท
มีเสียงแบบนี้ใช่ไหมคะ
พี่ยาไว้ไหนบอกให้พี่ยาเท
ใครเทหลวงพี่เทหลวงพี่เทระวังออกนอก
พี่ยามาเท
ตัวสูงสูงจะเห็น
จะล้างมือหน่อย
ล้างนี่ค่ะล้างเลยล้างเลยเดี๋ยวจะไปเปลี่ยนน้ำล้างเลยค่ะเดี๋ยวไปเปลี่ยนน้ำเพราะว่าเราถูกๆจะปาก ลองค่ะ
เอานะ
เทเลยค่ะ
ตัวสูงเขาจะได้ขยับเตา
เขาจะเห็นไงเขาจะเห็น มาทางนี้นิดนึงได้โอเคโอเค
เราต้องหาเก้าอี้มา
อีกนิดนึง เข้ามาอีกนิดนึงค่ะ
ฝาเปิดเครื่อง กินกาแฟ
เดี๋ยวค่อยเทกลับไปใหม่ขูดใส่ไปในถังมันก็ได้
เดี๋ยวกลับไปใหม่ ก็ได้ ใหม่ๆมันยังไม่เซ็ตตัวมันก็จะไหลอยู่เงี้ย จนกว่ามันเซ็ตตัวแล้วมันก็ดี ปิดเลยไม่เป็นไร
เทลงในกรวยก็ได้นะคะ ไม่ต้องเปิดฝาเดี๋ยวมีปัญหา
ไม่มีไหลลงมานี่แดงมาได้ที่
อันนี้เป็นสูตรชาไทยกำลังจะลองเปิดดูว่าได้ยัง เอ๊ะโอ้ยหมุนหมุนหมุน
เฮ้ยได้แล้วป่ะ
เฮ้ย อย่างดี ได้ยังคะมันปั้นเป็นตัวยัง ปิดตัวปิดไม่ให้หมุนล่ะ ปิดเครื่องแล้ว อ๋อ อ๋อ
เดี๋ยวมือลองนะ
มาแล้ว
อ
ต้องล้างไหืม
ม
ล้าง
มันไม่ไป
ล้าง
มา
เฮ้ยออกแล้วออกแล้ว
ว่า ไม่เอา ไปเก็บไว้ที่